เอ๊ะเป็นเรื่องอะไรนะในข้อนี้ มันเป็นสิ่งของครับมันคืออะไรพร้อมนะลูกข้อตะกี้นี้เกือบจะผิดอยู่แล้ว
สิ่งของจะหาง่ายหน่อย
ดูดีๆนะพร้อมเข้าไปเลยครับมันคืออะไร
เอาละครับเกมในข้อที่ห้านี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งของครับมาดูกันครับว่าจะเป็นอะไรและหนูน้อยทั้งห้าคนของเราจะผ่านเกมนี้ไปได้หรือไม่ไปชมกันครับ
โอ้ รู้แล้วเขารู้ มันเป็นฟักทอง ฟักทองเปิดไม่ออกฟักทองอ่ะ นี่ทางเปิดอยู่นี่
อ้าวอ้าวทำอะไรมาแกะอะไรที่ฐานวางของของพี่แล้วเนี่ยสิ่งของปริศนาอยู่ในมือน้องตั้งใจนู่นและสิ่งของปริศนานี่ก็คือขนมจ่ามงกุฎนั่นเองครับมาฟังข้อมูลจากหนูน้อยคนแรกของเรากันเลย
ขอน้องเฟย์ดีกว่าครับ
ออกมาครับน้องเฟย์ มาครับนี่น้องเฟย์นี่แน่เอาละนี่ท่าทางมาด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 อยู่ทางด้านนี้นะจะได้พูดเสียงดังๆ
เอ้ ย คนนี้ ของที่เห็นเป็นอะไรลูก
มันเหมือนของไทยไทยอ่ะ
มันเหมือนของไทยๆ
ไทยไทย
แล้วก็มันเหมือนขนมด้วย
เหมือนขนมด้วย
โอ้
แต่
หรือว่ามันเป็นขนม
มันมันไม่ได้เป็นขนมมันเหมือนเฉยๆ
อ้าวไม่ได้เป็นขนมมันเหมือนเฉยๆแล้วแบบนี้พี่ๆเขาจะคิดถึงอะไรล่ะครับเนี่ยเกมในข้อนี้ท่าทางจะลำบากอีกแล้วล่ะครับ
อันนี้เป็นสีเหลืองๆเล็กๆตรงเนี้ยสีเหลืองเล็กๆอ่ะ
ดังๆลูกดังๆ
สีเหลืองๆ
สีเหลืองๆ
ใหญ่
เสียง
เล็ก
ใหญ่เท่าใหญ่เท่านี้เหรอคะ
ดังๆลูก
ไม่ใช่เล็กๆใช่
เล็กๆแค่ไหนลูกเท่านี้ได้ไหม เท่านี้เลยเหรอคะ
ใช่
กลมๆหรือว่าสี่เหลี่ยม
กลมๆแล้วก็ตรงตรงอันนี้ใช่ไหมตรงนี้ทอง
มีทอง มีทองอยู่ข้างบนเหรอคะ
แล้วก็มีกีบอยู่ตรงเนี้ย
แล้วหนูที่หนูเห็นมีกี่อันคะที่หนูเห็นมีกี่อัน
สิบห้าชิ้น
สิบห้าชิ้น
สิบห้าชิ้นหนูนับไหมคะว่ามี
นับหรือเปล่าลูก
ไม่ได้นับเพราะเพราะมันมีสิบอันแล้วก็เพิ่มมาอีกสิบมันก็เป็นสิบห้า
นับเลย อ้าว
หนูมียาแก้ปวดหัวมั้งไหมลูก
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มี
พี่พี่กำลังพูดกำลังปวดหัวแล้วนะเนี่ย
แหมข้อมูลนั้นดีมากๆเลยครับแต่ดันไปบอกกับพี่ๆว่ามันเหมือนขนมแต่ไม่ใช่แล้วแบบนี้พี่ๆเขาจะคิดไปถึงอะไรกันเลยครับเนี่ยคงต้องพึ่งข้อมูลจากหนูน้อยคนที่สองแล้วล่ะครับ
คนต่อไปไหมพี่โดม
ฮะ เอาอีกคนดีกว่า
เอาอีกคนดีกว่า
เอานะเอาคนที่สองเลือกใครครับ
ค่ะ คนที่สองเลือกน้องพลละกัน
น้องพลนะฮะออกมาลูกน้องพล นี่มามามาเอา
เห็นมันเป็นที่ปักเทียนในวัด แล้วก็มันมีจานไว้รอง
หนูเคยไปเห็นเห็นกับตาหนูเองไหมคะ
ที่วัด
ที่
เคยไปที่วัดเคยเห็นที่วัดไหม
แล้วแล้วที่วัดเขาทำเอานี่ไปทำอะไรลูก
เอาไปทำอะไรลูก
เอาไปทำเอาไปทำสวดมนต์
โอ้โหข้อมูลจากหนูน้อยคนที่สองนี่คนละเรื่องกันเลยครับเป็นที่สวดมนต์โอ้โหผมละปวดหัวแทนพี่ๆจริงๆครับ
เท่านี้ได้ไหมคะหรือว่าอันอันใหญ่เท่าไหนอันใหญ่เท่านี้หรืออันใหญ่เท่านี้
เท่านี้
เท่านี้
ตอนนี้
เทียนพรรษาแล้วว่าถ้าใหญ่เท่านี้
ใช้ก่อนที่ใส่ธูป
อ่ะที่ใส่ธูปเหรอคะเปลี่ยนใจแล้วเหรอลูกเป็นที่ใส่ธูปแล้วตกลงอันใหญ่แค่ไหนอันใหญ่เท่านี้หรืออันใหญ่เท่านี้
อือฮึ เท่านี้
อ้าวคนนี้บอกเท่านี้
เท่านี้
คนนี้บอกเท่านี้
จริงๆมันเล็กกว่านี้
อ้าวเล็กกว่าอีก
เล็กกว่านี้อีก
เล็กกว่านี้อีก
มันเล็ก
แล้วมันจะไปปักยังไงอ่ะ
จะปักไงล่ะลูก
เอามันก็เล็กอยู่แล้วอ่ะ
นี่ เอามาอีกคนดีกว่ามันเป็นที่มุมใหญ่
เอามาอีกคนไหม
เอาตกลงเอาอีกคนแล้วนะ
แล้วเนี่ย ขออีกคนนะครับ
พอแล้วนะอ่ะมาคุณพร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 นั่งก่อนลูกพี่เขาปวดหัวมากแล้วตอนเนี้ยคนสุดท้ายแล้วนะ
ครับ
เอาละฮะเลือกใครครับ
เอาคนนี้ดีกว่าคือดูเขาจะเจียวจ้าวหน่อยแต่ว่าเมื่อคราวที่แล้วเขาทำให้เราตอบได้นะ
เอาคน อ่าแต่คนนั้นไอ้
อ่า
อย่าบอกว่า
ไอ้ตั้งใจใช่ไหม
ตั้งใจ
อย่า
น้อง
ตั้งใจ
บอกว่า
ตั้งใจอ่าเด็กคนนี้
ต้องตั้งใจดีกว่า
คนนี้เหรอ
ทำท่าดี
ค่ะ
ไม่อีกแล้วเหรอ
เออมาอีกแล้วขอขอ
ไม่แน่ไม่
อ่า
ขอคนนี้ครับ
แน่ต้องลองเอาตั้งใจนะ
ครับ
มาตั้งใจตั้งใจ
คนสุดท้ายหาให้เจอว่าของนี้คืออะไรนะครับตั้งใจครับมา
ขอตั้งใจ
ตั้งใจเอ๊ะเอาละทุกคนรออยู่ว่าตั้งใจจะต้องช่วยได้ตอบให้ได้ตอบให้ถูกบอกพี่เขาเลยเอาละ
กัน บอกอะไรกันนะ
อะไรลูก
พี่เขาหากันนะครับ
มันคือขนม
รูปเดี๋ยวรูปร่างเป็นยังไงลูกรูปร่างของนี่มันเป็น
มันคือขนมฟักทองครับ
เหมือนขนมฟักทอง
เอาละครับข้อมูลที่น่าจะเป็นประโยชน์มากที่สุดกับขนมฟักทองของน้องตั้งใจพี่ๆต้องคิดให้ดีๆนะครับว่าขนมอะไรที่คล้ายกับลูกฟักทองแหมดูๆไปแล้วเป็นจินตนาการที่ดีทีเดียวครับ
รูปร่างมันเหมือนฟักทอง
มันฟักทองกินไม่ได้ใช่ไหม
อ่า
กินได้ครับไม่ได้
ไม่มีกลิ่น
มีกลีบดอกไม้อะ
มันมีกลิ่นหอมด้วย
กินดอกไม้
นี่
ไม่ใช่กลีบกลีบกลีบดอกไม้
มีกลีบดอกไม้ด้วยอาจจะเป็นขนมที่เขาไม่เคยเห็นก็ได้นะพี่โดม
ขนมเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแหละสิบห้า
เพราะเขายืนยันกันมากเลยอะว่ามันเป็นดอกไม้
ยืนยันกันมากปักเป็นดอกไม้มีที่ปักมีเทียนเทียนเล็กเทียนใหญ่
อ่า
อ่า
ตอบไหมครับ
ตอบค่ะ
ตอบเลยครับ
ตอบนะครับอ้าวตอบนะฮะตอบว่า
เชิงเทียนค่ะ
เชิงเทียน
เชิงเทียนครับ
คำตอบนะครับถูกไม่ถูก คำตอบนะครับถูกไม่ถูกคำตอบนะครับ ผิด ไม่ถูกครับไม่ถูกครับเดี๋ยวถามต่อ ออสการ์มันเป็นอะไรลูก
มันเป็นขนมของคนรวยแล้ว
อ่า
มันมีทองอยู่บนหัวด้วย
มีทองปิดๆด้วยคิดว่าเป็นอะไรเป็นขนมของคนรวยแล้วมีทอง
กลีบลำดวน
ทองหยอดทองหยอด
ปิดๆด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ขนมคนรวย
ทองหยอด
อ่าแล้วมันเป็นคล้ายๆฟักทองอ่ะ
ขนมคนรวย
อยู่ดีอ่ะ
จ่ามงกุฎป่ะ
ได้สามอ่ะ
เรียกอะไร
บ้านเขา
เรียกว่า
จ่ามงกุฎ
ถูกต้อง
เออจะไปเล่น
โอ้โหพลาดของรางวัลไปอีกแล้วล่ะครับข้อนี้ต้องถือว่าหนูน้อยนั้นให้ข้อมูลได้ดีมากๆแต่พี่ๆนั้นคิดไม่ถึงนั่นเองไม่เป็นไรครับยังเหลืออีกหนึ่งข้อให้ได้แก้ตัวกัน
ข้อสุดท้ายเกมสุดท้ายเพราะฉะนั้นหาให้ดีโฟกัสให้ดีแล้วจี้ไปเพราะมันมีอยู่สามคน แม่ชุดนี้นี่ผิดไปสองแล้วนะลูกข้อสุดท้ายท้ายสุดเป็นอะไรนะเป็นบุคคลครับ
โอ้
เขาคือใครพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับเข้าไปเลย
ตูจ๋า
ข้อสุดท้ายครับช่วยกันเชียร์ครับ
เอาละครับเกมข้อที่หกข้อสุดท้ายกับบุคคลปริศนามาดูกันครับว่าจะเจอเจอกับใครและพี่ๆดาราของเราจะแก้ตัวได้สำเร็จหรือไม่ไปชมกันครับ
ว่ามันน่าจะเป็นคน น่าจะเป็นคนหรือเปล่าคนลาวหรือเปล่าจีนแน่เลย
คน
คนลาว คนลาว คนลาวด้วยเลยอัสการรู้ด้วยเหรอ ใช่มันเป็นคนลาวคนลาวนี่ออสการ์รู้ทุกภาษา
แหมหลากหลายความคิดอีกแล้วนะครับมีทั้งคนลาวคนจีนคนอังกฤษมาดูกันครับว่าจริงๆแล้วบุคคลปริศนาของเรานั้นคือใครกันแน่ครับที่แท้ก็อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นักวิทยาศาสตร์คนสำคัญของโลกนั่นเองครับต้องบอกว่าเป็นข้อที่ยากสุดๆเช่นกัน
ห้าคนเลือกสามคนทีละคนคนแรกเลือกใครครับ
เอาออสการ์แล้วกัน
อ่าดูท่าทางจะแบบที่ผ่านมาดูจะ
กันแน่
อ่าดู
รู้เรื่อง
อ่า
ธรรมะท
โอ
หน่อย
แมงหน่อยออสการ์ออสการ์
เคนะออสการ์นะ ออสการ์ออกมา มาแล้วครับมาเลยครับยืนเลยครับพูดดังๆครับ
เป็นผู้หญิงผู้ชายเดี๋ยวเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
มิน ผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
แล้วเขาก็มี หนวดด้วยหนวดสีขาวๆ
หนวดสีขาวขาว
เป็นคนไทยหรือเป็นฝรั่งคะ
เป็น ฝรั่งครับ
แล้วเขาแล้วเขาหนวดสีขาวๆแล้วผมสีอะไร
ผมสีขาวเหมือนกัน
แก่แล้วสิถ้าอย่างนั้น
หนวดขาวขาว
แก่ไหม
แก่มาก
แก่มากด้วยเหรอคะใส่แว่นตาไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่แว่นตา
ใส่แว่นตา
หนูเคยเห็นเขาในทีวีไหม
แล้วมีปากกาตรงนี้ด้วย
หนูเคยเห็นเขาในทีวีออกทีวีไหม
เป็นปากกา
ไม่เคยเห็นแต่เขามีจุด
มีไฝ
มีไฝ
ตรงข้างไหนคะข้างซ้าย
ๆข้างนี้
ข้างนี้ใหญ่ไหมคะ
เล็กๆแค่นี้
เล็กๆมีไฝตรงนี้ผู้ชาย
ผู้ชาย
แล้วตอนที่หนูเห็นเขาทำอะไรอยู่
เขาทำอะไรอยู่
เขากำลังทำอะไรอยู่
เขาเป็นคุณครู
แหมเป็นคุณครูสงสัยจะเห็นว่าด้านข้างของไอน์สไตน์นั้นมีกระดานดำอยู่นั่นเองครับแบบนี้พี่ๆจะนึกไปถึงใครกันล่ะเนี่ย
เขาเป็นคุณครู
นี่คุยกับเด็กอยู่นะครับ
เป็นคุณครูเขาเขาทำอะไรอยู่ลูกเขามี
คุยกับเด็กอยู่นะครับ
สอนเด็กไง
นักเรียน สอนเด็กอย่างนี้เหรอคะแสดงว่ามีนักเรียนอยู่ได้ในนั้นหรือเปล่า
ใช่ มีนักเรียนอยู่
กี่คนคะ
สิบคนสิบคน
แหมไปเอามาจากไหนครับเนี่ยมีนักเรียนอยู่สิบคนในรูปภาพปริศนาของเราไม่เห็นจะมีเลยนี่ครับอย่าเพิ่งปักใจเชื่อนะครับพี่ๆหาข้อมูลเพิ่มอีกสักคนดีกว่า
มีนักเรียนสิบคน
เป็นใครคิดว่ามีใครอยู่ในใจบ้างไหมตอนนี้
ไม่มีเลยนะ
ไม่มี
ยังมองไม่มีเลย
มีไฝ
สงสัยไม่รอดอีกหนึ่งข้อแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวอีกคนดีกว่าอีกคนดีกว่า
อีกคนดีกว่านะคนนี้เลือกใครครับ
ขอเป็นน้องเฟย์ค่ะ
น้องเฟย์ครั้งหนึ่งนะน้องเฟย์มาคราวนี้ขอหน่อยว่าเอ๊ะคนนี้เป็นยังไงนะน้องเฟย์มาครับ
ค่ะน้อง
เอาเชิญเลยพูดดังๆนะน้องเฟย์เอา
ตัวเท่าพี่ดมไหม
เท่าค่ะ
ตัวเท่านี้ตัวเท่าพี่ดมเป็นศิลปินไหม
เขามีหนวดสั้นๆ
ไม่หนูเคยเห็นในทีวีไหมลูก
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยแล้วหนูเคยเห็นเขาที่ไหนไหมคะ
หนูเคยเห็นที่ไหน
มันเป็นซานตาคลอสอะ
นานน้องเฟย์นี่เข้าใจว่าเป็นซันตาคลอสไปซะแล้วเหรอครับสามคนสามอาชีพเลยนะครับตอนนี้ถ้าทางข้อสุดท้ายนี่จะลำบากซะแล้วเหรอครับพี่ๆ
ในในรูปมีเขียนอะไรไหมคะมีเขียนอะไรบอกไหม
มีเขียนว่า
เขียนว่าอะไรลูก
M M C สอง
โอ้โหให้ข้อมูลดีมาก
โอ้ย เอ็ม ซี สองด้วยอะอะไรอะ
โอ้โหข้อมูลนี่ถือว่าสำคัญเลยเลยครับ เอ็ม ซี สอง หรือว่า เอ็ม ซี กำลังสองแต่พี่ๆจะนึกถึงหรือไม่เพราะนี่คือสูตรสมการสถานโลกที่ไอน์สไตน์เขาเป็นคนคิดไว้นั่นเองครับ
ถ้าไปเจอนี่ต้องโทษสองคนแล้วล่ะ
โอ๊ยตายแล้ว
เออ
เอาอีกคนไหมลองดูไหม
ขออีกคนดีกว่า
อ่ะขออีกคนดีกว่าขออีกคนขออีกคน
โอ้โหเอาแล้วนะฮะบอกย้ำเลยนะคนนี้ให้ข้อมูลดีมาก
ขออีกคน
ผมขาว
คนสุดท้ายนะครับเรียกใครครับ
เอาตั้งใจครับตั้งใจ
เอาตั้งใจนะเอามาตั้งใจมาครับ
ครับ
เอาละมาเราเพิ่งตั้งใจนะ ตั้งใจต้องตอบให้ถูกนะตะกี้ก็ไม่ได้รางวัลใช่ไหมลูกเพราะอะไรครับผิด
ผิด
อ้าวคราวนี้ต้องเอาให้ได้นะ
ครับ
เชิญเลยครับ
เขาชื่อสรพงษ์ชาตรีครับ
ฮะสรพงษ์ชาตรีไปดูที่ไหนมาครับพี่ตั้งใจโอ้โหพูดมาได้ด้วยความมั่นใจว่าบุคคลปริศนาที่เห็นอยู่นั้นก็คือสรพงษ์ชาตรีแน่นอนแต่พยายามดูยังไงก็ไม่เหมือนสักนิดเลยนะเนี่ย
เขาชื่อสรพงษ์ชาตรีครับ
มาหนักเลยทีนี้
อ่า
สรพงษ์ชาตรีหัวฟูๆมีหนวดหนวดครับ
สรพงษ์ชาตรีมีหนวด
ครู
เขาแสดงหนังไม่ใช่
ไม่ใช่ครูเขาเป็นคนบ้า
ไปกันใหญ่แล้วครับ
ใช่เป็นคนบ้า มันคือคนบ้าเขาคือคนบ้าไม่ใช่คนบ้า
แต่เขาไม่ใช่คนบ้านะ
เหมือนคนบ้าใช่ไหม
เหมือนครูอะถูกละอ่า
เอาละครับพี่แหม่มนี่เหมือนจะนึกออกครับคุณผู้ชมใครครับพี่แหม่ม
เอาสไตล์ป่ะพ่อโรเบิร์ตเอาสไตล์
เออ
สรพงษ์ชาตรีครับ
นานอย่าไปทำให้ไขว้เขวสิครับพี่ๆเขามาถูกทางแล้วไม่รู้ว่าไปดูหนังเรื่องไหนมาที่ทำให้ไอน์สไตน์เป็นเหมือนกับสรพงษ์ชาตรีได้นั่นเนี่ย
มีแว่นไหม มีแว่นไหมลูก
ไม่มีแว่นไม่มีแว่น
ใช่อะค่ะคิดว่าน่าจะใช่เอา
พร้อมไหมครับ
ไม่มี
สไตล์
ตอบ
แว่น
ตอบเลยตอบเลย
ไหมครับ
ค่ะ
ตอบครับตอบว่า
เอาสไตล์ค่ะ
เอา
เอาคือไอน์สไตน์ที่เป็น
นักวิทยาศาสตร์
นัก
เป็นนัก
ค่ะ
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
ใช่ค่ะ
คำตอบนะครับถูกไม่ถูกคำตอบนะครับ
ถูก
คำตอบนะครับถูกไม่ถูกคำตอบนะครับคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ โอ้โหหาจนเจอ แม่รอดไปจนได้โอ้โหเอาละฮะปิดท้ายด้วยนะฮะถูกต้องนะครับ จนได้รอดไปจนได้ไปที่มามี่ปอกอ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ่ะคราวนี้น้องสตางค์คนแรกเลยนะฮะเอาไปไปดูเลยครับไปดูเลย
แม่ปิดฉากเกมข้อที่หกลงได้อย่างสวยงามครับรับของรางวัลกลับบ้านไปอีกคนละหนึ่งชิ้นถึงแม้ว่าหนูน้อยแก๊งนี้จะไม่สามารถพิชิตชัยชนะได้ทั้งหกเกมก็ตามแต่ด้วยความน่ารักและมากจินตนาการก็ต้องถือว่ามากู้อีจู้ได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ
เอาละครับครั้งนี้ก็เริ่มต้นแล้วแล้วก็จะเป็นน้องห้าคนใหม่แล้วที่จะเกิดขึ้นจะเป็นใครบ้างไม่รอช้าเลยเริ่มต้นท่านแรก อายุสามขวบเท่านั้นเองมาเลย ว้าวหันหน้าทางนี้เลยสามขวบนี่โตเต็มที่แล้วนะเนี่ยชื่ออะไรนะ
ชื่อออกัสครับ
ออกัสแบบกอไก่ถึงฮอนกฮูกเก่งมากเลยภาษาไทยเก่งมากรักเมืองไทยชอบเมืองไทยมากเริ่มจากกอไก่แล้วก็
ขอขวด
ไปอีกครับแล้วก็
ขอคน ซาโซ่
โอ้กระโดดไปเลยเนาะแล้วก็
ฮาโดโฮ
เวลามันมีน้อยนะมันต้องจบเลย อ่ะหอนกฮูกแล้วเรียบร้อยออกัสสามขวบนะอุ้ยร้องเพลงเก่งมากด้วยเหรอคนใจง่ายร้องไงนะ
จ้าจ้าจ้าดาดาฮู้จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาฮู้
แหมได้แค่ท่อนเดียวแค่นี้ยังจะมาโชว์อีกเลยจ้าน้องออกัสความสดใสน่ารักของหนูน้อยกลุ่มใหม่จะมาพบกับคุณผู้ชมในสัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับ
มาละเว้ยมาละวาแต่งงานกันเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
ฟังว่าเดอเดอนางเดอ
เดิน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 เออเออเออ
ตลกก็เนี่ยตลกก็เนี่ย
เป็นสถานที่นะครับสถานที่แห่งนี้ชื่อว่าอะไร
มันมีรูปลุงปัญญาด้วยมันมีแล้วมันก็จะมีช่องให้ลุงปัญญานะไปเป็นหิน
ตามให้กำลังใจหนูน้อยแก๊งนี้กันด้วยในสัปดาห์หน้าครับ